สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดนครสวรรค์สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าตลาดสวนขอบฟ้าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับทักทายด้านในนะผมจะใช้เสียงไม่เกิน30นาทีเพื่อทักทายทุกท่านและทักทายชาว TikTok นะครับทักทายพี่น้องที่ติดตามใน Facebook Live ของกฤษหิรัญก้าวไกลนะครับเราจะไปทำในลงใน YouTube เนาะหลายคนติดตามหลายคนเป็นแฟนคลับกฤษหิรัญขอบพระคุณมาก วันนี้ผมตั้งใจจะมาสื่อสารกับทุกท่านก่อนวันเลือกตั้งเราเรียกว่าเลือกตั้งซ่อมเนาะในวันพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งซ่อมไม่ตั้งเลือกตั้งซ่อมเราเรียกว่าเลือกตั้งล่วงหน้านะครับเลือกตั้งล่วงหน้าก็จะเป็นหน่วยเลือกตั้งนะครับในพื้นที่ใหญ่ๆนะครับในอำเภอนะครับพื้นที่ที่สนามกีฬากลางแล้วแต่ทุกท่านที่ลงไว้นะครับมาเชิญชวนไปเลือกตั้งแล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์ว่า 14 พฤษภาจะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่เป็นการเลือกตั้งที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเป็นการเลือกตั้งที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้ ผมขอแนะนำตัวกับทุกท่านนะครับ ผมป๊อปกิติรันครับ เลิศอุฤทธิ์ภักดีผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนครสวรรค์ในเขตเลือกตั้งที่1ผมบอกแต่ละอำเภอเนาะหลายคน ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่อำเภอไหนเขตไหนเนาะผมพูดอย่างกระชับนะครับในพื้นที่ในเขตเลือกตั้งที่1อำเภอเมืองนะครับ คือเทศบาลทั้งหมดตำบลปากน้ำโพเนาะนะครับแล้วก็ตำบลบ้านมะเกลือตำบลบางพระหลวงครับตำบลเกรียงไกรตำบลแควใหญ่ ตำบล วัดไซตำบลบางม่วงนะครับตำบลนครสวรรค์ตกตำบลนครสวรรค์ออก นะครับตำบลกลางแดดตำบลตะเคียนเลื่อนอันนี้คือพื้นที่ในเขตเลือกตั้งที่1หากท่านอยู่ในตำบลนี้ท่านเลือกกิติรันก้าวไกลนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มีบัตร2ใบนะครับใบหนึ่งเลือกคนผมบอกแบบนี้นะครับบัตรสีม่วงเลือกคนเบอร์2นะครับบัตรสีเขียวเลือกพรรคได้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ทำความรู้จักกับทุกท่านเล็กน้อยนะครับผมเป็นคนนครสวรรค์โดยกำเนิดนะครับกิติรันคนนี้เนาะเกิดและเติบโตในครอบครัวของช่างก่อสร้างครอบครัวผมยากจนนะ คุณพ่อเป็นช่างคุณแม่เป็นกรรมกรก่อสร้างบางทีเธอก็แปลงร่างไปขายผักแม่ผมเคยขายผักที่ตลาดบ่อนไก่นะครับบางทีก็ขายหาบเร่บ้างแต่โชคดีครอบครัวของผมคุณพ่อคุณแม่ซื่อสัตย์สุจริตเนาะทำธุรกิจรับสร้างบ้านธุรกิจเราเลยเติบโตมาได้จึงเข้าใจความหัวอกทุกความทุกข์ยากของคนหาเช้ากินค่ำเป็นอย่างดีเข้าใจหัวอกความทุกข์ยากของผู้ประกอบการเป็นอย่างดีในฐานะสถาปนิกและผู้ก่อตั้งบริษัทนะครับ ครั้งนี้ผมมาเป็นนักการเมือง ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC เนอะหลายคนมาติดตามพวกเรา หลายคนถามว่าทำไมคุณกิติรันมาทำงานการเมืองล่ะ ผมเฝ้าสงสัยครับมันมีการรัฐประหารเกิดขึ้นนะทุกท่านจำได้เนาะเป็นการรัฐประหารที่ทำให้ประเทศไทยย่ำอยู่กับที่มาเกือบ 20 ปีการรัฐประหารครั้งนั้น 2549 ผมเฝ้าสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นผมไปเรียนรู้นะครับผมไปเรียนปริญญาโทเกี่ยวกับทางด้านการเมืองการปกครอง แล้วรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นปัญหาที่แท้จริงผมบอกทุกท่านได้ ก็คือปัญหาที่อำนาจสูงสุด มันไม่ได้อยู่ในมือของประชาชนอำนาจสูงสุดยังมืออยู่ในมือของชนชั้นนำชนชั้นนำเผด็จการทหาร เรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมา 91 ปีตั้งแต่ 2475 รัฐประหาร 13 ครั้งเฉลี่ย 7 ปีมีรัฐประหาร 1 ครั้ง เราจึงแข่งขัน กับประเทศต่างๆไม่ได้เราจึงล้าหลังยังเป็นประเทศที่พัฒนาอยู่ ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ผิดนะครับครั้งหนึ่งเราเคยแข่งกับประเทศเกาหลีใต้ไม่ต้องบอกนะครับใครนำใคร แข่งกับประเทศมาเลเซียตอนนี้เขามีรายได้ต่อหัวมากกว่าเรา2 เท่า แข่งกับประเทศเวียดนามกำลังจะแซงเราไปแข่งกับพม่าแล้วตอนนี้ ทำไมจึงเป็นแบบนั้นนะครับบอกได้คำเดียวเพราะอำนาจสูงสุดไม่ใช่เป็นของประชาชน สังเกตได้การรัฐประหาร2 ครั้งที่ผ่านมาเป็นการรัฐประหารเรื่องเดียวกันนะครับ 2549 กับ 2557 มันเป็นเรื่องเดียวกัน 2549 รัฐประหารรัฐบาลคุณทักษิณนะครับอ้างว่าไม่จงรักภักดีอ้างว่าทุจริตคอร์รัปชันซึ่งมันก็มีมูลบางอย่าง รัฐประหารรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับ เรื่องทุจริตจำนำข้าวหลายๆเรื่องแต่ว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นการยุยงปลุกปั่นอย่างเป็นระบบนะครับตอนนี้ประชาชนตื่นรู้แล้วหลายคนถามผมบอกว่า จะมีรัฐประหารอีกไหมหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลเขาจะรัฐประหารแน่ ผมบอกทุกท่านนะครับรัฐประหารรอบนี้ยากมากผมไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้นทุนเขาหมดหน้าตักแล้ว ต้นทุนที่เขาใช้ในการจัดการ ให้มีความแตกแยกอย่างกอรมนสร้าง IO มาสร้างความแตกแยกตอนนี้คนตื่นรู้แล้ว ตอนนี้คนไม่ได้ค่าองค์กรอิสระที่แต่งตั้งโดยประยุทธ์จันทร์โอชาที่แต่งตั้งโดยคสช.แล้ว ศาลเอง ก็มีปัญหาโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ ผมว่าต้นทุนพวกนี้มันหมดแล้ว ลองให้โอกาสพวกเราในการเลือกตั้งครั้งนี้เปลี่ยนแปลง คำถามครั้งใหญ่นะครับครั้งที่ผ่านมาการเลือกตั้ง 2562 คำถามใหญ่ หากทุกท่านจำได้เป็นคำถามว่าเราจะเอาเผด็จการประยุทธ์จันทร์โอชาต่อหรือว่าประชาธิปไตย สังคมตอนนั้นบอกไปแล้ว เอาประชาธิปไตยเพราะว่าฝั่งที่สนับสนุนประยุทธ์จันทร์โอชามีเพียงพลังประชารัฐกับพรรคปักเศษ แต่มีพรรคบางพรรคนะผมพูดได้พรรคประชาธิปัตย์ โดยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าจะไม่จับมือเพื่อต้องการเรียกคะแนน แต่พอแพ้เลือกตั้ง จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ไปจับมือเอาประยุทธ์จันทร์โอชาไปเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคพูดแล้วไม่ทำอนุทินชาญวีรกุล บอกว่า ต้องเอาพวกเขาตรงนั้นต้องเอาสสเท่านั้น แต่พูดแล้วไม่ทำ ก็ไปเอาประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกนะครับเราเกือบจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วนะครับครั้งนั้นเกือบเป็นรัฐบาล ที่เป็นประชาธิปไตยนะครับแต่ด้วยกลไกสวที่ประยุทธ์เป็นคนแต่งตั้งสวให้มาเลือกเขา แต่เลือกตั้งครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม ถึงแม้รอบนี้สวยังมีอิทธิฤทธิ์อยู่นะครับเขายังมีอิทธิฤทธิ์อยู่อีกปีหนึ่ง เลือกตั้งครั้งนี้คำถามใหญ่ มันเป็นคำถามว่าเราจะประชาธิปไตยแบบไหน ประชาธิปไตยแบบเดิม คือประชาธิปไตยแบบบ้านใหญ่ซึ่งเรากำลังเจออยู่ กับหรือประชาธิปไตยใหม่แบบก้าวไกล นะครับที่เป็นพรรคที่ไม่ซื้อเสียง สู้ด้วยนโยบายสู้ด้วยความตั้งใจ ท่านจะเลือกแบบไหน คำถามนี้ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านต้องตอบด้วยตัวท่านเองในการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม ผมพูดถึงนโยบายนะครับก่อนที่พูดถึงนโยบายนะครับมีปัญหาของคนนครสวรรค์ที่พบนะครับที่สื่อสารกับผมมาหลายครั้งหลายคราผ่านทางโซเชียลมีเดียบ้างผ่านทางพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้างนะครับเรื่องแรกผมบอกไปแล้วนะครับเรื่องน้ำประปาและเรื่องน้ำประปานี้เป็นเรื่องที่แบบ มันเรียบง่ายมากนะครับแต่ปัญหาก็คือ หากคุณไม่ได้อยู่ในเมืองหากคุณไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานครคุณจะมีต้นทุนในการใช้น้ำประปาที่สูงกว่าเพื่อนน้ำประปาคุณจะขุ่นข้นคุณต้องไปซื้อเครื่องกรองน้ำ บางวัน น้ำไม่ไหลคุณต้องซื้อถังเก็บน้ำมาเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ให้ได้ตลอดอาทิตย์ นะครับเรื่องนี้เรียบง่ายมากพรรคก้าวไกลจึงเสนอให้มีการกระจายอำนาจนะครับในเรื่องของนโยบายการกระจายอำนาจ อีกเรื่องหนึ่งเนาะเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนเมื่อวานซืนมีปัญหาการ ปัญหา การฆ่าตัวตายเนาะ จากการกระโดดน้ำหลายคนอาจจะได้ยินข่าวนะเรื่องนี้ผมสื่อสารไปแล้วครับ ใครท่านหนึ่งนะครับก็บอกกับทีมงานเรานะครับบอกว่า สะพานเดชาไม่มีกล้องวงจรปิดจริงๆผมไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่างบประมาณในหน่วยงานรัฐเนาะ จุดนี้เป็นจุดที่โอกาสเสี่ยงมากคน1 ล้านคนของประเทศไทยนะครับเป็นภาวะซึมเศร้าหรือ40คนมี1คนมีปัญหาเรื่องภาวะซึมเศร้า ปีที่แล้วปี65อัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จนะครับ62คนนะครับสูงมากนะครับแล้วก็ที่สะพานเดชาเป็นอีกจุดหนึ่ง ฝากผู้มีอำนาจไปดูเรื่องนี้หน่อยหากมีกล้องวงจรปิดที่มากเพียงพอนะครับส่งไปถึงทีมกู้ภัยอาจจะสามารถยับยั้งไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นได้ นะครับและอีกหลายๆเรื่องรวมถึงค่าไฟฟ้าที่ท่านใช้แพงอยู่หลายคนบอกทำไมค่าไฟถึงแพงมากเลยรอบนี้ มันเป็นเพราะต้นทุนนะครับที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ร่วมมือ กับ บริษัททุนผูกขาดนะครับผมขอไม่เอ่ยชื่อแต่ว่าเพื่อนของผมนะครับในสภาผู้แทนราษฎรคุณเบญจาแสงจันทร์สสได้อภิปรายเรื่องนี้ไปแล้ว นะครับตอนนี้ โรงไฟฟ้า12โรงนะครับ6โรงใน12โรงหยุดผลิตนะครับเพราะว่าเราผลิตไฟฟ้าเกินกำลังไปแล้ว 60% นะครับแต่ต้องจ่ายค่า พร้อมจ่ายให้พวกเขาอยู่อันนี้เป็นกฎกติกาในยุคคสช.ที่เอื้อทุนผูกขาดพวกเขาเลยมีทรัพย์สินเพิ่มหลายแสนล้านในหลายปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราจะพยายามสื่อสารเรื่องนี้ใช้นโยบายของพรรคก้าวไกลไปสื่อสารเรื่องนี้จะแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ มาพูดถึงนโยบายนะครับ มาพูดถึงนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับเป็นหัวใจของการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นพรรคการเมืองเดียวที่สื่อสารนโยบายทำนโยบายอย่างรอบคอบ พรรคก้าวไกลเสนอมี300นโยบายนะครับ300นโยบายผ่าน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะครับขอบคุณนะครับสู้เต็มที่สู้เต็มที่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ครับวันนี้นะผมลงพื้นที่บอกหน่อยเมาอีกแล้วตั้งแต่ปากซอยมหาเทพจนถึงตรงนี้เนาะเดินตั้งแต่บ่าย 2นะครับจนถึงตรงนี้ประมาณ4 โมงมาเตรียมตัวนะครับก็ได้ของจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน FC ของพรรคก้าวไกลสนับสนุนพวกเรามากนะครับจุดหนึ่งมีไอศครีมบ้างไอติมบ้างนะครับ แล้วก็น้ำดื่มขอบพระคุณมากนะครับเป็นกำลังใจมากขอบคุณครับ พูดถึงเรื่องนโยบายก้าวไกลเนาะ300 ข้อย่อเหลือ 9 หมวด ต้องก้าวไกลย่อเหลือ 3 เพื่อให้กระชับนะครับเพื่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชนผมพูดเรื่องนี้ในหลายเวทีและต้องย้ำต้องตอกย้ำว่าพรรคก้าวไกลเสนอแข่งขันด้วยนโยบาย เรื่องแรกก็คือเรื่องการเมืองดีครับ ปากท้องดีมีอนาคตนะครับการเมืองดีของปากท้องของพรรคก้าวไกลคือเรื่องเดียวกันนะครับหลายคนบอกว่าก้าวไกลไม่ได้พูดถึงเรื่องปัญหาปากท้องไม่มีการแจกเงินแจกทองแบบพรรคอื่นๆนะครับพรรคก้าวไกลคิดมาอย่างดีครับในเรื่องของนโยบาย การเมืองกับปากท้องเป็นเรื่องเดียวกัน หากเราแก้เรื่องปากท้องอย่างเดียวเศรษฐกิจอาจจะเติบโตนะครับ แต่ว่าวันดีคืนดีการเมืองที่ซื้อเสียงเข้าไปในสภา การเมืองที่ หาต้นทุนเข้าไปเพื่อเอาตังทอนมาเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งวันหนึ่งก็จะถูกรัฐประหารอีกมีข้ออ้างต่างๆรัฐประหารอีกเราต้องจัดการให้อำนาจเป็นของประชาชนให้อำนาจพลเรือนอยู่เหนือกองทัพให้ได้ พรรคก้าวไกลจึงเสนอครับเรื่องการเมืองดีเอาทหารออกจากการเมืองครับจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ครับยกเลิกสวที่มาจากการแต่งตั้งจริงๆสวไม่จำเป็นต้องมีด้วยซ้ำมีสภาล่างสภาเดียวเพียงพอนะครับในการจัดการเรื่องกฎหมายต่างๆเพื่อไม่ให้ล่าช้านะครับหลายๆประเทศก็เป็นแบบนี้ อีกเรื่องหนึ่งสำคัญครับ สำคัญมาก สำคัญก็คือต้องเพิ่มต้นทุนให้คนจะทำรัฐประหารคิดแล้วคิดอีกเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าหากคุณรัฐประหารรอบนี้พรรคก้าวไกลเสนอให้เซ็นสนธิสัญญา ICC หรือสนธิสัญญาระหว่างประเทศเรื่องกฎหมายอาญาระหว่างประเทศ หากมีการรัฐประหารไอตัวไหนรัฐประหารรอบนี้เข็นฆ่าประชาชนแบบ6 ตุลา 19 แบบพฤษภา 35 แบบพฤษภา 53 พอพวกมันหมดอำนาจลง สามารถเอาพวกมันเข้าคุกได้ด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศให้จงคิดอย่างหนักกับเรื่องนี้จะไม่มีการรัฐประหารอีกเลยนะครับเช่นเดียวกับ ประเทศเกาหลีใต้นะครับที่เขาข้ามผ่านการเมืองแบบ ทหารนะครับให้มีทหารมีอำนาจเหนือพลเรือนนะครับอีกเรื่องหนึ่งต้องแก้กฎหมายครับ กฎหมายตอนนี้หลายกฎหมายเป็นกฎหมายที่ฟ้องปิดปากประชาชนไม่ว่าจะเป็นกฎหมายมาตรา116นะครับยุยงปลุกปั่น มาตรา112นะครับ ที่เขากล่าวอ้างว่าล้มเจ้าซึ่งมันไม่จริงมาตรา112ลดโทษให้เหลือ0 ถึง 1 ปีเพียงพอ ให้ใครฟ้องใครได้เป็นให้สำนักพระราชวังฟ้อง เรื่องนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับพระมหากษัตริย์ดีขึ้น และต้องให้สภาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับสภาเป็นตัวแทนของประชาชนไปพูดจากันอย่างมีวุฒิภาวะและพรรคการเมืองเดียวที่พูดเรื่องนี้ก็คือพรรคก้าวไกล ให้การเมืองดี ปากท้องดีในมุมมองนี้นะครับ ในมุมมองนี้เรื่องปากท้องดีพรรคก้าวไกล เสนอให้สร้างรัฐสวัสดิการครับ เรามีงบประมาณ3ล้านล้านบาทนะครับปีนี้ 3.2 ล้านล้านบาท แต่ทหารยุคประยุทธ์จันทร์โอชายุคคสช.เอาเงินไปซื้ออาวุธเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ เอาเงินไปซื้อรถถัง เอาเงินไปซื้อเครื่องบินเอาเงินไปซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆเพราะหลายโครงการมีเงินทอนท่านลองไปติดตามดู พรรคก้าวไกลจึงเสนอให้ใช้งบประมาณที่จำกัดนะครับดูแลคนที่อ่อนแอก่อน เราคิดมาอย่างดีนะครับขอบคุณดร.เดชรัตน์สุขกำเนิดผู้อำนวยการ Think Forward Center ที่คิดเรื่องนี้เป็นอย่างดีที่ทบทวนเรื่องนี้เป็นอย่างดีใช้ประมาณ 650,000 ล้านบาทเท่านั้น ในการดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าดูแลแรกเกิดถึงเชิงตะกอนนะครับเราเสนอให้เพิ่มเงินให้เด็ก แรกเกิด นะครับเด็กแรกเกิดรับ 3,000 บาทตอนนี้เด็กเกิดน้อยกว่าคนตายจึงเป็นสังคมผู้สูงวัย 0-6 ปีให้เงิน 1,200 บาทนะครับขอบคุณนะครับ 0-6 ปีให้เงิน 1,200 บาทนะครับเพราะช่วยเหลือผู้ปกครองลดค่าครองชีพ 7-22 ปีนะครับวัยเรียนเพิ่มเงินเป็น 800 บาทนะครับเพราะการเรียนฟรีมันไม่ฟรีจริง นะครับเด็กๆในวัยนี้เด็กๆในวัยนี้สามารถเก็บเงินก้อนนี้ฝากรัฐไว้ได้เงิน 3% นะครับเขาสามารถนำเงินก้อนนี้ไปเรียนระดับปริญญาตรีได้หรือเก็บสะสมไปทำงาน หาเลี้ยงชีพเขาหากเขาจะประกอบอาชีพ ถัดมาครับวัยสำคัญ 60 ปีนะครับผู้เกษียณอายุ พรรคก้าวไกลเสนอครับให้เพิ่มเงินจาก600 บาทเป็น 3,000 บาทสร้างสวัสดิการทั่วหน้าให้พ่อแก่แม่เฒ่าที่สู้มาก่อนเราตอนนี้พ่อแก่แม่เฒ่าที่สู้มาก่อนเราได้600 บาทหาร30คือวันละ20 บาท3มื้อไข่ต้มฟองเดียวเราดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าแบบนี้เพราะบางคนนะครับ บางคนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตบางคนทำธุรกิจมาเกือบล้มเหลวนะครับบางคนต้องปิดชีพตัวเอง บางคนต้องไปอยู่ บ้านพักคนชรานะครับบางคน ต้องไป เป็นภาระของครอบครัวนะครับผู้สูงอายุเขาสู้มาก่อนเราต้องดูแลพวกเขาครับสร้างตะแกรงรองรับคนที่อ่อนแอก่อนคนที่พ่ายแพ้ กับทุนนิยมในเรื่องสวัสดิการก้าวหน้ารวมถึงดูแลในเรื่องระบบผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงคนต้องลาออกจากงานเพราะมาดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าป่วยติดบ้านติดเตียงก้าวไกลเสนอให้เพิ่มเงิน 3,000 บาทสำหรับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับมีคนดูแลเขานะครับ1คนที่ดูแลสำหรับ2คนที่ป่วยติดเตียงเราทำได้ด้วยงบประมาณนี้ หลายคนบอกเอาเงินจากไหน 650,000 ล้านเยอะมากนะ พรรคก้าวไกลจึงเสนอครับและเป็นพรรคเดียวที่เสนอด้วยเรื่องการจัดการภาษีแต่เราไม่ได้ขึ้นภาษีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตัวเล็กตัวน้อยนะครับเราเก็บภาษีทุนใหญ่นะครับคนที่มีทรัพย์สิน300 ล้านบาทควรจะเสียในอัตราเพิ่มขึ้น คนที่มีที่ดินที่ จำนวนรวมแปลงนะครับตอนนี้เสนาบดีเศรษฐีมีที่ดินเท่ากันกับท่านมีที่ดินไร่เท่ากันกับท่านเขาเสียภาษีเท่ากันนะ แต่เราเสนอให้เก็บภาษีที่ดินรวมแปลงหากเขามีที่ดิน100,000 ไร่1 ล้านไร่ควรจะเสียที่ดินอัตราที่เพิ่มขึ้นจะได้เงินก้อนนี้ ประมาณ 150,000 ล้านบาท ดูแลในเรื่องการจัดการนะครับเรื่องการใช้งบประมาณที่คุ้มค่าตัดงบกลางลงลดการทุจริตคอร์รัปชันจะได้เงินก้อนนี้กลับมาเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลได้นำเสนอไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ มีอนาคตพูดไปแล้วครับเรื่องการเมืองดีปากท้องดีอนาคตมีอนาคตของพรรคก้าวไกลนะครับเรียบง่ายนะครับผมพูดไปแล้วก็คือเรื่องการกระจายอำนาจ พรรคก้าวไกลเสนอให้มีการกระจายอำนาจนะครับ ระเบิดพลังทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ นะครับให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าของเราเองโดยแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่ชื่อว่า ยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคเราครับไปเป็นเรื่องใหญ่เราถึงเสนอให้ยกเลิกโดยการทำประชามติ หากยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคได้ข้าราชการพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับว่าท่านจะตกงานเพียงแต่ย้ายงานของท่านมาอยู่กับท้องถิ่นนะครับเราจึงเสนอให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าของเราเองครับผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งของท่านเอง ตอนนี้130 ปีมาแล้วตั้งแต่รัชกาลที่ 5 เราเลือกตั้งเราไม่ได้เลือกผู้ว่าเราเองนะผู้ว่ามาจากการแต่งตั้งล้วนๆจากเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเขาจะตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องประชาชนไหมเขาจะฟังประชาชนหรือเปล่า เขาต้องฟังนายของเขาที่แต่งตั้งเขาหนำซ้ำครับหนำซ้ำ เขาอยู่เพียงแค่1 ปีถึง1 ปีครึ่งโดยเฉลี่ยข้าราชการโดยเฉลี่ยนครสวรรค์นะครับอายุ 58 59 ปีมารอเกษียณอายุ นะครับ2 เดือน เลี้ยงรับ2 เดือนส่งลานะครับไม่ได้พัฒนาพ่อแม่พี่น้องประชาชนบางคนไม่ใช่คนนครสวรรค์ด้วยซ้ำพรรคก้าวไกลจึงเสนอให้เลือกตั้งผู้ว่าของท่านรวบอำนาจนายกอบจกับอำนาจผู้ว่าเป็นอำนาจเดียวกัน2ก็คือเพิ่มงบให้ท้องถิ่นครับพูดไปแล้วครับตอนนี้กรุงเทพคือประเทศไทยประเทศไทยคือกรุงเทพเพราะการเจริญกระจุกตัวอยู่ที่นั่น พี่น้องลูกหลานของท่าน ที่กลับมาอยู่ต่างจังหวัดต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพไม่ได้ดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าเพราะไม่มีงานที่มีศักยภาพในพื้นที่ เราเสนอให้เพิ่มงบจาก 30% 50% นะครับ จะมีงบประมาณเพียงพอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเทศมนตรีนายกเทศบาล ในการจัดการนายกอบตในการจัดการปัญหาในท้องที่เรื่องที่3ต้องเพิ่มอำนาจด้วยครับ ต้องเพิ่มอำนาจเพราะตอนนี้หลายหน่วยงานมันทับซ้อนกันไปหมดโดยราชการส่วนภูมิภาคนะครับหากมีไฟ ปัญหาไฟฟ้าไม่พอหากมีถนนที่ชำรุดทรุดโทรมต้องไปติดต่อในหลายๆหน่วยงานรวบอำนาจนี้ครับให้อยู่กับอำนาจผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งให้อยู่ในอำนาจนายกท้องถิ่นของท่าน อีกเรื่องหนึ่งครับ เลือกตั้งผู้ว่าของเราเองเพิ่มเงินแล้วเพิ่มอำนาจให้แล้วหลายคนบอกโอ้โหคุณ ให้อำนาจมันให้เงินมัน พวกนี้มันซื้อเสียงมาทั้งนั้นครั้งที่แล้วมันมาซื้อเสียงพันบ้าง2,000บ้าง จะไม่โดนโกงหรือ เสาไฟกินรีจะไม่เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดหรือ ต้องบอกอย่างนี้ครับ เราบอกว่าต้องให้ประชาธิปไตยทำงานครับและต้องมีการตรวจสอบที่ดีด้วยตอนนี้สตงนะครับปปช.หากไม่ใช่พวกมึงผิดหากเป็นพวกมึงไม่ผิด เช่นนาฬิกาเพื่อนเป็นไงครับใครเอาผิดคุณป้อมได้ใครเอาผิดคุณป้อมได้ ไม่ได้ครับเราจะให้การเมืองเป็นสองมาตรฐานแบบนี้ไม่ได้เราต้องแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยนะครับและให้ประชาธิปไตยทำงานครับ หากลูกหลานของท่านที่อยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนรู้ว่าผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งในท้องถิ่นนายกอบต.มีอำนาจแก้ไขปัญหาปากท้องให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ เขาจะเสนอตัวมาลงเลือกตั้ง หรือจะเป็นแบบ ก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าที่ลงเลือกตั้งฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนสนับสนุนครับและให้ประชาธิปไตยทำงานครับ ขอบคุณนะครับผมพูดไปแล้วครับการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตผมอีกสักไม่เกิน5 นาทีเนาะ อีกเรื่องหนึ่งมีอนาคตนะครับเราต้องสร้างงานที่มีศักยภาพในพื้นที่ให้ได้เพื่อให้ลูกหลานของเราไม่ต้องไปทำงานในกรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกลจึงเสนอให้เอาปัญหานี้มาสร้างงานมาสร้างโอกาส ปัญหานี้ที่ผมเห็นเลยตอนนี้ ก็คือเรื่องขนส่งมวลชนสาธารณะ มันไม่มีขนส่งมวลชนสาธารณะที่ดีเลยในทุกพื้นที่พื้นที่แห่งนี้ มี รถขนส่งผ่านไหม ไม่มีนะ นี่ถ้าไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว คุณเข้าถึงพื้นที่แบบนี้ไม่ได้นะคุณจะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆสถานที่ที่สวยงามนะครับอุทยานสวรรค์ภาษาบึงบรเพชรคุณไปไม่ได้นะ เรื่องนี้เราจึงเอาปัญหา มาสร้างโอกาสเอาปัญหานะครับพรรคก้าวไกลจึงเสนอมีนโยบายในเรื่องของ เงินขนส่งมวลชนสาธารณะอุดหนุนให้ท้องถิ่นที่พร้อมนะครับจัดทำขนส่งมวลชนของท่านเองหาก ที่มาจากการเลือกตั้งมีอำนาจนะครับและจะมี การจ้างงานมโหฬารในเรื่องของรถเมล์ไฟฟ้านะครับเราสามารถผลิตทั้งโครงรถล้อรถแบตเตอรี่ได้ทั้งหมด นะครับในพื้นที่ของท่านนะผมเวลาอีกเล็กน้อย อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของให้ติด solar rooftop ครับ ติด solar rooftop ตอนนี้คุณติด solar rooftop เขารับซื้อคุณแค่2 บาท ขอบคุณครับ แต่ขายคุณ4 บาท 70 ตังค์ นะครับก้าวไกลจึงเสนอว่าคุณซื้อเท่าไหร่คุณขายได้เท่านั้นคุณผลิตมาเลยนะครับอัตราความเข้มแสงของบ้านเรานะครับ 4-5 ชั่วโมงนะครับช่วงกลางวันสามารถผลิตไฟฟ้าได้ ขายคืนให้รัฐได้ ลดค่าใช้ไฟฟ้าได้อันนี้เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลนำเสนอ ท้ายนี้ครับย้ำเรื่องหนึ่ง 14 พฤษภาวันพรุ่งนี้ก่อน 7 พฤษภาเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าหลายคนไม่พร้อมไม่สะดวกเลือกตั้งในวันที่ 14 จงไปใช้สิทธิ์ของท่านไปกาก้าวไกล สำหรับคนที่ใช้สิทธิ์วันที่ 14 พฤษภา คนที่เลือกก้าวไกลอยู่แล้วนะครับคนที่ชื่นชอบอนาคตใหม่ผมขอมือหน่อยได้ไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคนที่ชื่นชอบอนาคตใหม่ก้าวไกลเนาะ จงรณรงค์จงหัวคะแนนให้เราบอกเพื่อนของท่านบอกครอบครัวของท่านบอกเพื่อนในทุกวงแชททุกกลุ่มไลน์ให้มาเลือกก้าวไกลให้มาสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่หากคนที่ยังไม่ได้เลือกก้าวไกลยังหรือยังลังเลอยู่หรือตั้งใจจะไปเลือกลุงลองทบทวนใหม่ ในกระดานการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับคุณธนาธรฝากผมมาบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้ กระดานการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่มากก็น้อยท่านเคยเลือกเข้ามาแล้ว เป็นตัวแทนของท่าน ไม่ช้าก็เร็วท่านเคยเลือกพวกเขามาแล้วเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลมาก่อน เขาพาประเทศไทยมาได้แค่นี้ครับ พาประเทศไทยมาได้แค่นี้ยังล้าหลัง ยังสู้เวียดนามไม่ได้เขาพาประเทศไทยมาได้แค่นี้ แต่พรรคก้าวไกลครับ เพิ่งเกิดขึ้นมา5 ปี เพิ่งเกิดขึ้นตั้งแต่อนาคตใหม่มา5 ปี มีสส80 คน เป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ทำงานได้ดีด้วยคุณเห็นรังสิมันต์โรมไหม ตั๋วช้างที่พูดถึงมีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้ไหม คุณเห็นสสเบญจาแสงจันทร์ไหม ที่ยอมโดนฟ้อง200 ล้านพูดถึงทุนผูกขาด อย่างทุนผูกขาดไฟฟ้า คุณเห็นเพื่อนสสคุณเห็นคุณพิธาไหมที่พูดถึงกระดุม5 เม็ดที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างในการจัดการที่ดินในการจัดการปัญหาหนี้สิน ลองเลือกพวกเราดู หากเราทำไม่สำเร็จนะครับพ่อแม่พี่น้องเสียอะไรไหมผมถามจริงๆเพราะว่าเคยบอกไม่ใช่หรือว่าเลือกไปก็เท่านั้นแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่หากเราทำสำเร็จแล้วท่านลองคิดดูนะ หากเราทำสำเร็จ จะไม่มีการรัฐประหารอีกเลยนะในรุ่นลูกรุ่นหลานของเราหากเราทำสำเร็จ จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารได้ให้เกณฑ์ทหารแบบสมัครใจหากเราทำสำเร็จนะครับพ่อแม่ของท่านปู่ย่าตายายของท่านจะมีบำนาญผู้สูงอายุครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย 3,000 บาททั่วหน้าดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าหากเราทำสำเร็จนะครับจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าของเราเองเพิ่มงบให้ท้องถิ่นมีงานดีๆทำในพื้นที่มีขนส่งมวลชนสาธารณะที่ดีไปในที่ต่างๆหากเราทำสำเร็จ ขอบคุณ FC นะครับกำลังคอแห้งพอดีเลย ครับ ลองทบทวนเรื่องนี้ดู ตอนนี้นะครับขอบคุณนิดาโพนะครับคะแนนของเราดีวันดีคืนสำรวจนิดาโพคะแนนพุ่งขึ้นจากครั้งที่2ครั้งที่ 35% ตอนนี้คุณพิธาเป็นแคนดิเดตนายก ที่มีโอกาสชนะเลือกตั้ง ให้เราเข้าสภาเกินร้อยครับ นะครับเราจะล้มระบอบบ้านใหญ่ผมเชื่อว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมา ผมสัมผัสได้ผมสัมผัสจากการพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนจากการลงพื้นที่จากการได้เห็นสิ่งที่ท่านจากการได้เห็นสายตาที่ท่านมอง ล้มการเมืองใหญ่ด้วยการเมืองใหม่แบบก้าวไกล ให้โอกาสผมครับลองแทงม้าตัวนี้สักครั้งชื่อกิตติรันเบอร์2แทงม้าตัวนี้เบอร์31ให้คุณพิธาไปเป็นนายกรัฐมนตรี ให้โอกาสผมให้โอกาสพรรคก้าวไกล กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม กาก้าวไกลนครสวรรค์จะดีกว่าเดิมครับ14 พฤษภาคมไปเลือกตั้ง กาก้าวไกลเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ประชาสัมพันธ์10ด้วย
โอเคประชาสัมพันธ์นะครับก่อนจบเนาะวันที่10 พฤษภา จะมีการปราศัยใหญ่เป็นขบวนคาราวานจากภาคเหนือมาเลยนะครับเสียดายที่คุณพิธาไม่ได้มาเนาะคนที่มาก็คือคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคก้าวไกล คุณช่อพนิกาวานิชคุณเพชรกรุณพลนะครับพี่ชายฝาแฝดผมแม้จะเขาหลอกวันนิดหน่อย นะครับกับสสก้าวไกลหลายๆท่าน พบกันนะครับสำหรับ FC เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณตลาดแห่งนี้ด้วยขอบคุณครับ